ไก่ลูกไก่ อร่อยครับ หนูช่วยแม่ถืออันก็มาล้างมือด้วยนะ เดี๋ยวได้ไหม ไม่ทำแบบนั้นแม่ขอโทษค่ะแม่ขอโทษแม่ขอโทษ รสชาติคงจะพิสดารน่าดูขอโทษค่ะขอโทษค่ะ Eet smakelijk.
Smakelijk.
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง Phakdi Manee family ค่ะ สวัสดีครับทุกคนครับอ้าวไม่เอามาอยู่ตรงนี้ วันนี้จะแกงเขียวหวานนะคะ นี่ค่ะ มีมะเขือ มิวไม่ได้ใช้มะเขือแช่ฟรีซนะคะ เพราะว่ามิวแยกสดๆเอาไว้แล้วนะคะมาทำแกงเขียวหวาน เอามานี่ค่ะลูก อันนี้ที่หนูชิมวันนั้นอะ จำได้ไหม
ไม่รู้
อ่ะหยิบมาให้แม่หน่อยนะแม่จะหั่น มา
ลูกเอง
อย่าเอามาให้หยิบมาให้หมดนั่น วางไว้ อ่ะหนูจะดูเหรอลูก เห็นไหมคะ วันนี้น้องเล็กมาด้วยนะคะ เพราะว่า ทำอะไรลูก อ๋อชีว่าไม่อร่อยวันนั้นบอกอร่อยอะ
นี่
ไม่อร่อยก็ไม่อร่อย น้องเล็กน้องแงงน้องแงงค่ะวันนี้น้องแงงนิดหน่อยก็เลยต้องใส่เป้ มาทำกับข้าวด้วย เอานั่นยังไม่ได้หั่นเลยลูก เอาที่หั่นแล้วสิครับ แม่จะได้ไปล้าง เห็นไหมคะยิ้มหวานหน่อยค่ะยิ้มหวานยิ้มหวานให้แม่หน่อยค่ะยิ้มหวานเลยค่ะยิ้มหวานขอบคุณค่ะ ยิ้มหวานให้ทุกคนนะแม่ล้างก่อนนะคะโอเค ล้างมะเขือก่อนนะคะ แม่ไม่พูดเสียงดังแล้วค่ะ ไก่ลูกไก่ อร่อยครับ หนูช่วยแม่ถืออันก็มาล้างมือด้วยนะ เดี๋ยวได้ไหม ไม่ทำแบบนั้นแม่ขอโทษค่ะแม่ขอโทษแม่ขอโทษแม่ขอโทษ ไม่เอาค่ะไม่ทำแบบนั้นค่ะ
กับข้าววันนี้ก็จะค่อนข้างวุ่นวายหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือพริกแกงเขียวหวานนะคะ ที่หมิวซื้อมาจากซูเปอร์ทั่วไปมันไม่มีความเผ็ดหมิวก็เอาพริกแกงที่มีนะคะ คือหมิวตำเองก็ มาใส่ผสมด้วยเพื่อเพิ่มความเผ็ดนะคะ มิวก็จะใส่เม็ดพริกลงไปด้วยนะคือพริกเป็นเม็ดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าโยฮันว่าไม่เผ็ดก็ให้เขากินพริกเม็ดนั้นไปเลยนะคะ เป็นเม็ดๆไปเลยนะคะ จุๆๆไปเลย เมนูกะทิเหมือนเดิมนะคะ ไม่เติมน้ำค่ะ แต่ตอนนี้มันอาจจะดูข้นๆหน่อยนะคะ แต่พอต้มไปรอให้มะเขือมันสุก มันก็จะมีความแบบเป็นน้ำเพิ่มขึ้นนะคะ
Joseph Silver Mama. Joseph.
อะไร
Joseph.
เอาเหมือนแม่เหรอ
Ja.
แต่ตอนนี้แม่ไม่ได้ใส่
Dit is wel zijn.
เจเดนไปหยิบเอาถุงมือพลาสติกของมิวมาเล่นนะคะ แล้วก็ข้าวที่ว่ามิวกินไม่หมดใช่ไหมคะ มิวก็ไม่ทิ้ง มิวก็เลยเอาตากไว้ จะเอาไปทอดกินนะคะ ตอนนี้พี่ชายเขาก็เลยขโมยข้าวตากมากินเรียบร้อยอย่างบ้าคลั่งค่ะ
คนทำจนน้องหลับเลยนะคะ คือกับข้าวยังไม่เสร็จเลยน้องหลับแล้ว เขียวหวานวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลมากเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ตัวป่วนคนโตคนเดียวคนเล็กด้วย คนเล็กด้วย วันนี้เสนอตอนเขียวหวานแสนป่วน รสชาติคงจะพิสดารน่าดู ขอโทษค่ะ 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 เสร็จแล้วนะคะ แกงเขียวหวานของเราวันนี้เขียวหวานไก่นะคะ หนูก็จะทำต้มจนมะเขือจนเปื่อยนะคะ เพราะบ้านเรากินมะเขือแบบว่าอ่อนนะคะ ไม่ค่อยกินมะเขือแข็งกัน มิวไม่ได้ทำนานแล้วนะคะ แกงเขียวหวาน ก็มาลุ้นกันนะคะว่าโยฮันจะว่าอย่างไรนะคะ
วันนี้โยฮันกลับบ้านสายนะคะ กลับบ้านช้า เจเดนก็เลยกินข้าวพร้อมกับมิลาน่าเลยค่ะ ตอน5โมงเย็น ปกติคือมิลาน่ากินก่อน แล้วก็เจเดนก็จะรอกินพร้อมมิวกับโยนะคะ ก็คือสายหน่อย แต่ว่าวันนี้โยฮันมาสาย ก็เลยเจเดนหิวค่ะ ก็เลยกินพร้อมมิลาน่าเลย
ไข่ค่ะ กินไข่ด้วยนะคะ ไม่ใช่ทิ้งอย่างเดียวค่ะ
มิวทำสปาเกตตี้ให้เจเดนนะคะ แล้วก็ต้มเส้นที่เหลือไม่ได้ปรุงให้น้องมิลาน่าค่ะ
อ้าวหนูบ่นตรงนี้บ่นตรงนี้ อร่อยไหม <laughs>
Nou, lekker.
นิดลี่ขึ้นนะ
Ik heb wel een grote neus, maar het liegt niet hoor.
โอเค
อร่อยมาก
Aya.
อะไรอะไรนะ
Aya.
ไอ้ยา หนูจะกินอีกไหมอ่ะ
Nee.
เอชมาร์กเลย
Eet smakelijk.
พิจักไหม นี่นะเบเช่
มิวถามมิวบอกโยฮันนะคะว่ามันไม่เผ็ดใช่ไหม
Daarom eet ik chili ook op. Maar hij is niet op hoor.
โยฮันก็ใช่ไม่เผ็ดแล้วฉันก็ต้องเนี่ยกินพริกสดไปด้วยเพราะเพิ่มความเผ็ดเพราะปกติฉันก็ไม่กินหรอกพริกสด
แกงเขียวหวานที่รักเคนพะเนง
Nee, maar
อืม
daarom eet ik chili ook op hoor.
เดี๋ยว
Nog een beetje pittig.
อือหือ อย่า
และเจเดนนะคะชอบปวดเข้าห้องน้ำตอนหมิวกินข้าวตลอด
เล่นเสร็จแล้วเหรอ อร่อยนะคะทุกคนนึกว่ารสชาติจะพิสดาร แม่ขอตัวทานก่อนนะคะอย่างเงียบสงบ เป็นหน้าที่พ่อไปหา <laughs>